พวกเราก็เป็นตัวแทนของนักกิจกรรมในจุฬานะครับ มาร่วมกันแข่งขันในแมตช์เปิดตัวของ Chula Alumni นะครับ
เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้แบบเหมือนรวมกันระหว่างแบบเด็กรุ่นใหม่กับคนที่แบบว่าอยากเข้าใจเด็กมากขึ้น
พร้อมอยู่แล้วฮะเพราะว่าเราเตรียมตัวกันมาอย่างยาวนานจริงๆ คือทีมเราไม่เน้นไม่ค่อยเน้นฝีมือ เน้นประชากรไม่เชื่อดูฮะไม่รู้มาทำไมเยอะแยะ
ของดีไม่พูดเยอะครับ
ก็สำหรับนิสิตนะครับที่สนใจในเรื่องของกีฬา e-sport นะครับและอยากจะช่วยเหลือสังคมนะครับก็สามารถเข้าร่วมกับโครงการนี้ได้เลยนะครับสำหรับช่องทางติดตามข่าวสารนะครับก็ที่เพจ Chula Alumni ได้เลยนะครับหรือสมาคมศิษย์เก่าจุฬานะครับยินดีต้อนรับนิสิตทุกคนนะครับเข้ามาสู่วงการ e-sport ด้วยกันครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแบบไม่คิดว่าจะได้มาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งจุฬาจัดด้วยครับก็ดีใจที่มีกิจกรรมอย่างนี้ครับผม